ข้อ 10 เครื่องใช้ไฟฟ้ามีความต้านทาน 50 โอห์ม และใช้แรงดันไฟฟ้า 230 โวลต์ จงหากำลังไฟฟ้าที่ใช้ ตัวนี้นะคะเขาให้ R มา R เท่ากับ 50 แล้วก็ให้ V มาเท่ากับ 230 กำลังไฟฟ้าตรงนี้นะคะ เขาต้องการจะหาว่า P เท่ากับเท่าไหร่ จากนั้นนะคะเราก็มาแทนสูตร P เท่ากับ V ยกกำลังสองส่วนด้วย R ก็จะเท่ากับ 230 ยกกำลังสองส่วนด้วย 50 ก็ 230 กำลังสองก็จะเป็น 52,900 ส่วนด้วย 50 จากนั้นเราก็ตัดศูนย์ตัดศูนย์แล้วก็ 5 คูณกับ 5,290 ก็จะได้ 1,085 โวลต์